สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับชาว YouTube ท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งครับโอ้ห่างหายกันไปด้นครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ ก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับมื้อนี้ก็มาสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่า มื้อนี้นะผมเฮ็ดไม่หยังแหน่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ Isuzu บัดดี้นะครับ เป็นรถตู้นะครับเนาะรถตู้ มันบ่มีพวงมาลัย power นะครับ ผมก็ได้ทำการนะครับ แป้งนะครับ ดัดแป้งก็คือว่า ดัดแป้งนะครับ ก็วางปั๊มนะครับปั๊มกระปุกนะครับ ก็คือว่าไงก็คือซื้อปั๊ม power มาใส่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu นะครับ Isuzu มังกรทองนะครับ ก็คือว่านะครับชุด power นี่เราต้องซื้อของ อันนี้นะครับของ TFR นะครับขาของ TFR เพราะว่าเครื่องตัวนี้เป็นของ TFR นะครับ มันก็เลยต้องได้ซื้อของ TFR นะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมก็คือต้องสายพานนะครับ สายพาน2เส้นนะครับ สายพาน2เส้นนะครับ แล้วก็สาย น้ำมันนะครับ ไหลไปไหลกลับนะครับ แล้วก็กระปุก power นะครับ กระปุก power แล้วก็ปั๊มอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ ตัวนี้ผมสิมาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ในกรณีที่เราสิแปลงนะครับ เดิมที่นะ เครื่องรุ่นนี้ของรุ่นนี้เองนะมันมีมูเล่อยู่2ร่องนะครับ2ร่องมาที่นี่2ร่องก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนมูเล่นะครับมูเล่ข้างล่างนะครับมูเล่หน้า มูเล่ขอเวียงนะครับเราต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น3ร่องนะครับเปลี่ยนเป็น3ร่องมาที่นี่มันก็สายพานนะครับ มันก็ต้องไปหาคอมแอร์นะครับ ถึงบ่ได้ใส่แอร์นะครับ ก็ต้องใส่ แบบว่าใส่ คอมแอร์นะครับ เป็นโต้ประคองสายพานนะครับ เพื่อสิมารับกับตัวนี้นะครับ ถามว่าได้ตัดได้แป้งอีหยังหลายบ่นะครับ ตัวนี้นะครับของหม้อน้ำนะครับก็บ่ได้แป้งนะครับ ของหม้อน้ำก็บ่ได้แป้งใส่ได้เลยนะครับ กะสิได้เฮ็ดอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ชุดของท่ออากาศตัวนี้นะครับ เราก็ต้องขยับจักหน่อยนะครับ ขยับจักหน่อยแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ได้แป้งนะครับก็ได้ถอดขาเก่าออกนะครับ ตัวนี้ ของปั๊มนี่มันสีเดิมมันสิเป็นเหล็กซื่อๆเราถอดออกเราก็วางนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่สายพานนะครับ สายพานนี่ใส่เป็น3เส้นนะครับ ก็คือ power 2 เส้นนะครับ power 2เส้นแล้วก็ power 2เส้นแล้วก็ ของไดชาร์จนะครับเส้นหนึ่ง ของไดชาร์จเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันก็สิ นี่ครับนี่ก็เป็นสายนะครับ สายนี่นะครับสายนี่ก็สิไล่ไว้ข้างหน้านะครับไปหากระปุก power นะครับ นี่ครับ งบประมาณนะครับ ในการแปลงนี่ งบประมาณในการแปลงนะครับ แต่ค่าอุปกรณ์นะครับบ่รวมค่าแรงก็อยู่ที่ 10,000 นะครับ 10,000 นะครับ รับตัวนี้ก็คือค่าอุปกรณ์นะครับ อยู่ประมาณ 10,000 นะครับ 10,000 ค่าแรงก็ บวกนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ค่าแรงบวกนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้มันได้เปลี่ยนหลายนะครับ ตัวนี้มันได้เปลี่ยนหลายค่อนข้างหลายอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ก็สึกนะครับมันได้เปลี่ยนหลายนะครับ ก็คือ ถ้าผมรับเฮ็ดนะครับ แต่ค่าอะไหล่นี่ก็ ค่าอะไหล่ก็อยู่ประมาณตีไปเลยนะครับ 10,000 นะครับ แล้วก็ ค่าแรงนะครับ ค่าแรงนี่ก็แล้วแต่ช่างนะครับ แล้วแต่ช่างก็ผู้ใดสนใจนะครับที่สิติดตั้งนะครับ รุ่นใดที่บ่มี power นะครับ ผมสามารถเฮ็ดได้นะครับ ก็ ติดต่อเข้ามานะครับทาง Facebook นะครับ หรือว่าโทรเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ 0800170639 นะครับ 0800170639 นะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือผู้ใดที่สิแปลงเองครับโทรมาสอบถามได้นะครับ เพราะว่าผมรู้แหล่งอะไหล่นะครับ ที่มันค่อนข้างที่สิโอเคนะครับ ราคาก็สมนะครับ สมราคานะครับบ่เปลืองเงินเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ชุดหน้านะครับนี่การวางพวกกับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งชุดหน้านะครับ ชุดของปั๊ม power นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นชุดของปั๊ม power นะครับ นี่ แต่เดิมนะครับ มันสิเป็นปั๊มกระปุกนะครับ ตัวนี้ผมก็แปลงใส่ power นะครับ เป็นปั๊ม power เรียบร้อยครับ เลี้ยวเบานะครับเลี้ยวเบากว่าเก่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็สิ เลี้ยวให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ผมก็ไล่สายมาเนียนๆเก็บสายมาเนียนๆครับ นี่ครับก็มาเข้ากระปุก power นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระปุก เป็น มือสองนะครับ มือสองเชียงกงของแท้นะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับ มันส่วนมากมันสิบ่ได้แท้นะครับ มันสิได้ของไต้หวันนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองของแท้เลยนะครับงามๆนะครับ เดี๋ยวผมสิมาสตาร์ทแล้วก็หมุนให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้มันก็คือว่ามันอยากหลวมอยู่นะครับ หลวมในที่นี้บ่ได้หมายความว่าหลวมระยะฟรีของพวงมาลัยนะครับ หลวมลูกหมากครับ ลูกหมากบ่ทันเปลี่ยนครับคันนี้ เอาครับ เดี๋ยวผมสิหมุนให้เบิ่งครับ นี่ครับหมุนง่ายๆครับคล่องๆเลยครับ ตัวนี้คือรถบ่ทันได้เดินนะครับ ถ้ารถเดินสิหมุนง่ายกว่านี้ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ตรงหล่อตรงครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นรถนะครับอยู่ อำเภอโนนนารายณ์นะครับ ครับผู้ใดสนใจนะครับก็ ลองติดต่อนะครับ สอบถามมาได้นะครับนี่ครับคันนี้ก็เพิ่มเติมอีกก็คือเปลี่ยนนะครับที่สวิตช์นะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ เติมคือเปลี่ยนสวิตช์กุญแจนะครับก็ประมาณนี้นะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตามที่เห็นตามที่เปิดให้เบิ่งแล้วนะครับโอเคครับผมคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม YouTube นะครับ ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ